ตากันก็คือคลินิกเสริมความงาม วันนี้ทีมข่าว MONO29 พาคุณผู้ชมไปที่คลินิกเสริมความงามที่สยามสแควร์นะครับ เพราะว่าเขามีการคิดค้นนวัตกรรมสำหรับลูกค้า ใครที่อยากจะไปฉีดโบท็อกซ์ไปฉีดฟิลเลอร์ สามารถทำได้อย่างปลอดภัย เพราะว่ามีหน้ากากอนามัยแบบจิ๋วครับ นี่ครับคุณผู้ชมเป็นภาพหน้ากากอนามัยสำหรับการเสริมความงามบนใบหน้านะครับ คือภาพนี้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์อย่างมาก เป็นของวลีรัตน์คลินิก ตั้งอยู่ใจกลางสยามสแควร์ ซึ่งแพทย์หญิงวลีรัตน์ทวีบรรจงศิลป์แพทย์ประจำคลินิกคิดค้นหน้ากากนี้ขึ้นมา ใช้ชื่อว่าวลีรัตน์มินิมาสก์จะปิดเฉพาะส่วนจมูกกับปาก และเปิดบริเวณใบหน้า เพื่อให้สะดวกกับการรับบริการ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์หรือว่าเลเซอร์ โดยจะมี acrylic shield เพื่อป้องกันอีกชั้นหนึ่งด้วยครับ
ก็คือทีมของวลีรัตน์เนี่ยก็ช่วยกัน brainstorm นะคะเพื่อจะพัฒนา หน้ากากที่เหมาะกับธุรกิจของเรา เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าการทำหน้าเนี่ยมันต้องเปิดหน้ากาก เพราะถ้าไม่เปิดมันก็ทำไม่ได้ แต่ทีเนี้ยทำยังไงให้ลูกค้าสามารถ สบายใจว่าถ้าฉันเปิดหน้ากากแล้วฉันปลอดภัย เราก็เลย develop ตัวเนี้ยขึ้นมาว่าจริงๆการปิดหน้ากากมันไม่จำเป็นต้องปิดทั้งหน้า มันก็สามารถปิดเฉพาะบริเวณที่จำเป็น อย่างเช่นจมูกกับปากที่มันจะทำให้ละอองน้ำลายมันกระเด็นออกมา พอเราคิดในคอนเซปต์นี้ได้ มันก็เกิดเป็นไอเดียของวลีรัตน์มินิแมสขึ้นมาค่ะ
คุณหมอวลีรัตน์บอกว่าอนาคตจะพัฒนาหน้ากากเวอร์ชั่นใหม่ให้ตอบโจทย์การใช้งานมากขึ้นด้วยนะครับ อาจจะปิดเฉพาะรูจมูกและปากให้มีความคล่องตัวในการใช้งานจริงมากขึ้น คุณหมอบอกว่าใครจะเอาไปเป็นต้นแบบก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยครับ ส่วนตัวคลินิกนั้นเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าระหว่างที่ปิดให้บริการก็มีการอบรมพนักงานอย่างสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพพนักงานก่อนจะเปิดให้บริการ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนสุขภาพแข็งแรงดี ส่วนการจัดเตรียมสถานที่ก็ปรับใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนระบบปรับอากาศ เพิ่มเครื่องฟอกอากาศ ให้อากาศไหลเวียนดีขึ้น จัดวางเก้าอี้ให้มีระยะห่าง ให้พนักงานใส่หน้ากากอนามัยและเฟสชิลด์ตลอดเวลา มีฉากอะคริลิกกั้นบริเวณเคาน์เตอร์ มีตู้อบฆ่าเชื้อกระเป๋าด้วยนะครับ ให้บริการกับลูกค้าทุกคน ในส่วนของห้องให้บริการลูกค้าก็เป็นห้องส่วนตัวคือ 1 คนต่อ 1 ห้อง อุปกรณ์ที่ใช้ทำหัตถการก็อบฆ่าเชื้อก่อน ใช้เสร็จก็เปลี่ยนใหม่ทันทีเช่นเดียวกับผ้าห่มผ้าปูต่างๆ ใช้เสร็จก็เปลี่ยนนำไปซักอบฆ่าเชื้อ ที่สำคัญคือการเปลี่ยนระบบการจองคิวครับ คือจะต้องจองคิวล่วงหน้าก่อนมาใช้บริการทุกคน เพื่อลดความแออัดของคนที่มาใช้บริการ เปลี่ยนวิธีการต้อนรับเป็นออนไลน์ทั้งหมด จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการช่วงเวลาละ1คน คนละไม่เกิน 1 ชั่วโมงครับ
ก็จะไม่รับเคส walk in จะเป็น booking 100% ค่ะ เพื่อที่เราจะสำรองห้อง private สำหรับลูกค้าแต่ละท่าน คือลูกค้าที่มาเนี่ยก็คือ 1 ท่าน 1 ห้องนะคะ เราก็จะจัดคิวของพนักงานให้ดูแลลูกค้าได้มากขึ้น แล้วก็จะใช้เวลาในคลินิกลดลงค่ะ ธุรกรรมทุกอย่างก็จะผลักไปใน ให้ไปใช้ทางออนไลน์ให้หมด ตั้งแต่การคัดกรอง การ คัดกรองโควิดการทำประวัตินะคะการประเมินใบหน้าประเมินแผนการรักษาการชำระเงินการแนะนำข้อปฏิบัติหลังทำ
นอกจากคลินิกเสริมความงามแล้วฟิตเนสเองก็ต้องมีการปรับตัวนะครับการเปิดให้บริการแบบเต็มรูปแบบวันนี้เป็นวันแรกหลายๆที่ก็ต้องมีการจัดมาตรการต่างๆทั้งการเว้นระยะห่างรวมถึงจำกัดจำนวนคนที่มาใช้บริการครับ อีกหนึ่งธุรกิจที่ต้องปรับตัวมากขึ้นหลังรัฐบาลคลายล็อกระยะ 3 นะครับก็คือฟิตเนสครับอย่างที่ Play Fitness นะครับมีการคุมเข้มการใช้บริการของลูกค้าตั้งแต่ตรวจวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สแกน QR Code ไทยชนะเพื่อเช็คอิน นอกจากนี้ทางร้านยังได้จำกัดจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการเพียงวันละ 50 คนจากเดิมที่มีกว่า 100 คนและเก็บอุปกรณ์ออกกำลังกายบางส่วนเพื่อให้มีพื้นที่ในการจัดระยะห่างของเครื่องเล่นอย่างน้อย 1 เมตรตามมาตรการของรัฐบาล ด้านนายนัท นาควิโรจน์เทรนเนอร์ประจำ Play Fitness บอกว่าต้องมีการปรับตัวเหมือนกันนะครับอย่างตัวเทรนเนอร์เองต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดการฝึกสอนเพราะลูกค้าไม่สามารถใส่หน้ากากขณะที่ออกกำลังกายได้เดี๋ยวหายใจไม่ทัน ขณะที่การ train แต่ละครั้งก็จะพยายามใช้ท่าออกกำลังกายที่ไม่ต้องสัมผัสตัวกันมากนักไม่เน้นการออกกำลังกายหนักๆเพื่อไม่ให้ลูกค้าเหนื่อยและมีเหงื่อออกมากรวมถึงให้ลูกค้าพักนานขึ้นนะครับจากเดิม1นาทีก็เป็น2นาทีถือเป็นการให้ลูกค้าค่อยๆปรับตัวไปด้วยหลังไม่ได้ออกกำลังกายมานานถึง2เดือนครับ
มาถึงก็มีการเตรียมตัวเรื่องของ ล้างมือล้างแอลกอฮอล์ครับแล้วก็เวลา train ก็ จะไม่ได้สัมผัสมาก ก็จะมีการช่วยห่างๆครับแล้ว ช่วงเปิดใหม่ๆก็จะไม่ค่อยมีการ cardio ก็จะแบบไม่ได้มีเหงื่อออกมากก็มี weight training อย่างเดียวครับ ก็ไม่ได้เล่นหนักอะไรมากมายครับ เหมือนเป็นการปรับตัวด้วยเนื่องจากหยุด2 เดือนก็ จะให้นักเรียนค่อยๆปรับตัวเรื่องของการออกกำลังกายไปก่อนด้วยครับ
จากเทรนเนอร์มาดูผู้ใช้บริการบ้างนะครับนางสาวฐานิตาโพกมลผู้มาใช้บริการก็บอกว่ามาตรการของฟิตเนสที่นี่เนี่ยทำให้รู้สึกปลอดภัยและมั่นใจที่จะมาใช้บริการครับ
อันดับแรกเลยก็คือหนึ่งสะอาด เพราะว่าฟิตเนสแต่ละที่บางที่คือหนึ่งอุปกรณ์และไม่สะอาดแต่อยู่ที่เนี่ยอย่าง Play Fitness เนี่ยคือเขายังมีการแบบว่าทำความสะอาดเช็ดตลอดเวลาแล้วหนึ่งก็คือเหมือนเข้ามาในเนี้ยเขาก็ตรวจเช็คคนเข้ามาด้วยเราก็เลยมีความมั่นใจที่จะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งใช่
คุณฐานิตาบอกว่าแม้ตอนนี้จะมีความกังวลอยู่บ้างแต่การรวมตัวกันมันไม่ได้มีแค่ฟิตเนสครับยังมีสถานที่อื่นๆที่เราไปใช้บริการอยู่มองว่าจะไปที่ไหนก็มีความเสี่ยงดังนั้นสุดท้ายอยู่ที่ตัวเราในการป้องกันตัวเองมากกว่าครับ คลินิกเสริมความงามไปแล้วฟิตเนสไปแล้วพาคุณผู้ชมไปดูโรงหนังกับร้านนวดแผนไทยกันบ้างว่าเขามีการปรับตัวให้สอดคล้องกับวิถี New Normal อย่างไรบ้างครับ พนักงานและเจ้าหน้าที่โรงภาพยนตร์ SF Cinema เร่งทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งภายในและภายนอกโรงหนังนะครับเพื่อเตรียมรับลูกค้าที่มาใช้บริการในวันนี้ซึ่งเป็นการเปิดบริการครั้งแรกตามมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 3 นางสาวเพ็ญนภาชาติแพงตาผู้จัดการโรงภาพยนตร์ SF Cinema สาขามหาสารคามบอกว่านอกจากการทำความสะอาดแล้วพนักงานทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยเฟสชิลด์และงดขายตั๋วที่เคาน์เตอร์ลูกค้าจะต้องไปซื้อตั๋วผ่านแอปหรือว่าที่ตู้ขายตั๋วอัตโนมัติเท่านั้นเพื่อลดการสัมผัสกันและลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ภายในโรงหนังก็จะมีการเว้นระยะห่างเปลี่ยนผ้ารองศีรษะทุกที่นั่งทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทุกรอบฉายเพื่อเป็นการป้องกันโรคและสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า การเปิดในวันนี้นะครับมีหนังทั้งหมด 4 เรื่องเริ่มรอบแรกเนี่ย 11:50 น.คือเรื่อง Bloodshot จักรกลเลือดดุมีคนที่จองผ่านแอปไปแล้วกว่า 30 คน ไปกันที่ร้านนวดแผนไทยย่านข่วงประตูท่าแพนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ผู้ประกอบการทำความเข้าใจกับพนักงานถึงมาตรการป้องกันโควิด -19 ว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้ปลอดภัยทั้งคนที่ให้บริการและผู้ใช้บริการหลังจากที่ปิดไปกว่า 3 เดือนผู้ประกอบการร้านนวดแผนไทยเนี่ยบอกว่าแม้ร้านนวดจะสามารถเปิดได้แต่ว่าเนื่องจากกลุ่มลูกค้าหลักเป็นชาวต่างชาติก็เลยต้องเตรียมความพร้อมจัดร้านตามมาตรการควบคุมโรคของสาธารณสุขแต่คาดว่าจะเตรียมไว้ก่อนดีกว่าจะยังไม่เปิดบริการในช่วงนี้ครับ
ส่วนของพนักงานนะคะ ตอนนี้ก็คือเราได้รับเกณฑ์มาแล้ว เราก็อยู่ในช่วงของการเตรียมตัวที่จะแบบว่าสอนพนักงานให้ว่ามีการขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างไร เพื่อเนื่องจากว่าเราแบบจะทำเหมือนปกติไม่ได้แล้ว จะต้องมีวิธีการใหม่ว่าต้องทำอย่างไร มีวิธีการรักษาความสะอาดอย่างไรเงี้ยค่ะ
ขณะที่ร้านนวดแผนไทยบางส่วนในอำเภอเมืองเชียงใหม่มีกลุ่มลูกค้าหลักเป็นคนไทยนะครับก็มีการเตรียมทำความสะอาดร้านจัดร้านตามมาตรการควบคุมโรคลงทะเบียนตามขั้นตอนก่อนจะได้รับใบอนุญาตให้เปิดร้านได้ครับ อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องจับตากันก็คือภาคการท่องเที่ยวนะครับเพราะตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งแต่แน่นอนว่าต้องมีมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวดอยู่ครับ นักท่องเที่ยวเข้าชมความสวยงามของต้นจามจุรียักษ์100 ปีในตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองกาญจนบุรีที่ก็เต็มไปด้วยกิ่งก้านใบสีเขียวชอุ่มแผ่ขยายออกไปแล้วก็มีดอกสีชมพูอ่อนที่เบ่งบานสะพรั่งนะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ไปถ่ายรูปกันอย่างไม่ขาดสาย ส่วนที่สะพานไม้อุตมานุสรณ์อำเภอสังขละบุรีก็เริ่มกลับมาคึกคักเช่นเดียวกันจะเห็นสันดอนกลางลำน้ำซองกาเซียส่งผลให้แพท่องเที่ยวบางส่วนเริ่มเกยตื้นเกิดเป็นภาพที่สวยงามและแปลกตานักท่องเที่ยวส่วนใหญ่บอกว่าไม่เคยเห็นนะครับ เช่นเดียวกันกับที่ตลาดน้ำบางน้อยอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามและที่ตลาดไทยย้อนยุคบางระจันอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับก็เริ่มกลับมาคึกคักเช่นเดียวกัน ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าพร้อมที่จะเปิดร้านให้บริการกับนักท่องเที่ยวแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าทุกแห่งนะครับจะมีข้อบังคับให้ผู้ประกอบการร้านค้าหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวต้องวัดอุณหภูมิร่างกายทุกครั้งใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือพร้อมเน้นย้ำทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาตามมาตรการควบคุมโรค ส่วนบริเวณชายหาดบางแสนช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ไปรื้อแผงเหล็กเพื่อให้นักท่องเที่ยวลงหาดและเล่นน้ำได้หลังปิดมานาน2 เดือนพบว่ามีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันอย่างคึกคักนะครับแต่ร้านค้าเตียงผ้าใบจะเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวในวันที่ 5 มิถุนายนครับเน้นย้ำว่าห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานั่งดื่มโดยเด็ดขาดเนื่องจากคำสั่งจังหวัดชลบุรียังไม่อนุญาตหากพบจับกุมทันที เช่นเดียวกับชายหาดเมืองพัทยาและหาดจอมเทียมเช้าวันนี้ยังไม่มีผู้ประกอบการร่มเตียงมาให้บริการนะครับมีเพียงนักท่องเที่ยวบางคนที่มาวิ่งออกกำลังกายตามชายหาดและมาเล่นน้ำด้านเรือโดยสารที่ให้บริการนักท่องเที่ยวข้ามไปเกาะล้านที่เปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรกก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเลยนะครับเดินทางมาใช้บริการกันบ้างมีเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด โดยนักท่องเที่ยวที่จะไปยังเกาะล้านต้องใส่เสื้อชูชีพต้องนั่งเว้นระยะห่างตามที่เรือโดยสารกำหนดไว้อย่างเข้มงวดนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการผ่อนปรนกันมากขึ้นหลายๆกิจการกิจกรรมกลับมาเปิดกันนะครับแต่ว่าผู้ว่ากทมสั่งปิด 16 สถานที่เสี่ยงยาวไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโควิด -19 ครับ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมออกคำสั่งปิด 16 สถานที่เป็นการชั่วคราวต่อเนื่องตั้งแต่ 1 มิถุนายนจนถึง 30 มิถุนายนหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงได้แก่ 1 นะครับผับบาร์สถานบันเทิงและสถานที่ประกอบการคล้ายสถานบันเทิง 2 สวนน้ำสวนสนุก 3 สนามเด็กเล่นเครื่องเล่นสำหรับเด็กในตลาด 4 โต๊ะสนุกบิลเลียด 5 สถานที่เล่นตู้เกม 6 ร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ต 7 สนามไก่ชนสนามซ้อมกระชนไก่ 8 สถานรับเลี้ยงเด็กสถานดูแลผู้สูงอายุ 9 สนามมวย 10 โรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้ 11 สนามม้า 12 สถานประกอบกิจการอาบน้ำ 13 สถานประกอบกิจการอาบอบนวด 14 สนามแข่งขันทุกประเภท 15 สถานที่ให้บริการห้องจัดเลี้ยงสถานที่จัดเลี้ยงรวมถึงสถานที่อื่นใดที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน 16 สนามชนโคสนามกัดปลาหรือสนามแข่งขันอื่นในลักษณะทำนองเดียวกันครับ ขณะที่การเปิดกิจการต่างๆผู้ใช้บริการต้องสแกนบาร์โค้ดหรือว่า QR Code ไทยชนะ และกรณีที่พบว่าคนที่ใช้ iPhone ได้รับข้อความเชิญชวนเล่นเกมออนไลน์ส่อไปในทางการพนันพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเผยว่าอยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบที่มาซึ่งยังไม่ทราบว่ามาจากแหล่งใด จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความแต่อย่างใด สำหรับคนที่ใช้ iPhone และได้รับข้อความสแปมใน iMessage ทำให้เกิดความกังวลถึงความปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมที่ได้รับข้อความแบบนี้สามารถป้องกันข้อความสแปมได้ด้วยการบล็อกคนส่งข้อความหรือปิดการใช้งาน iMessage นอกจากนี้ยังสามารถรายงาน iMessage ในลักษณะเข้าข่ายสแปมหรือว่าข้อความขยะหากได้รับจากบุคคลที่ไม่ได้ถูกบันทึกอยู่ในแอปรายชื่อ วิธีนะครับก็คือเปิดการสนทนาขึ้นมาแล้วกดแจ้งว่าเป็นขยะการกดรายงานนี้จะช่วยส่งต่อข้อมูลและข้อความของผู้ส่งไปยังทาง Apple และลบข้อความดังกล่าวออกจากอุปกรณ์ออกจากมือถือของเราด้วยนะครับ พาคุณผู้ชมไปดูที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับขณะตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเริ่มมีการพิจารณากันแล้วว่าจะให้คนจาก4ประเทศสามารถเดินทางเข้าไปที่ญี่ปุ่นได้หนึ่งในนั้นก็มีข่าวดีเพราะว่ามีชื่อของประเทศไทยรวมอยู่ด้วยส่วนเรื่องของการผ่อนคลายต่างๆเราก็จะเห็นว่าโตเกียวสกายทรีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังก็เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วเป็นวันแรกครับ ทางการญี่ปุ่นกำลังพิจารณาผ่อนปรนมาตรการห้ามเข้าเมืองให้กับ4ประเทศกลุ่มแรกได้แก่ไทยเวียดนามออสเตรเลียและนิวซีแลนด์โดยจะพิจารณาจากจำนวนผู้ติดเชื้อและปัจจัยที่เกี่ยวข้องในแต่ละประเทศนะครับ นอกจากนี้ญี่ปุ่นมีแผนจะผ่อนปรนให้นักธุรกิจและพลเมืองจาก4ประเทศเข้าเมืองได้หากไม่พบการติดเชื้อจากการตรวจที่ประเทศตัวเองและผ่านการตรวจหาเชื้อเมื่อเดินทางถึงญี่ปุ่น ล่าสุดสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในกรุงโตเกียวก็คือโตเกียวสกายทรีได้เปิดรับนักท่องเที่ยววันนี้เป็นวันแรกหลังปิดมานาน3เดือน การเปิดให้บริการครั้งนี้โตเกียวสกายทรีมีมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิและหากคนที่มาเยือนเป็นเด็กเล็กยังไม่เรียนชั้นประถมนะครับก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย ส่วนจำนวนผู้เข้าชมยังจำกัดครับให้เข้าได้ประมาณ 20-30% จากจำนวนสูงสุด และเวลาในการเปิดก็สั้นลงเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มเท่านั้น ขณะที่วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคพูดถึงกรณีญี่ปุ่นเตรียมให้คนไทยเข้าประเทศได้ว่าตนขอย้ำหากคนไทยไปญี่ปุ่นไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าไปทำธุระการเดินทางกลับมาไทยก็ยังมีกฎของเราอยู่คือต้องอยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ถึงแม้เขาจะเปิดประเทศก็มีความยุ่งยากในการเข้าประเทศอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเตรียมไฟเขียวคนไทยเข้าประเทศได้ อันนี้เป็นข่าวดีครับ มีอยู่ 4 ประเทศเท่านั้นที่ได้เข้าเขานะครับ ก็คือไทยเวียดนามออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ซึ่งแน่นอนครับเขาก็ต้องดูมาตรการของการดูแลคนของประเทศนั้นๆ ซึ่งไทยเราก็อยู่ใน4ประเทศนี้ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับนำเรียนไว้ก่อนนะครับว่าถ้าท่านไป เที่ยวประเทศเขาหรือไปธุระอะไรของประเทศเขากลับเข้ามายังเมืองไทยเรายังมีกฎของเราอยู่ก็คือ 14 วันที่ต้องอยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับ อันนี้ก็นำเรียนไว้ก่อนถึงแม้เขาจะเปิดประเทศ แต่ท่านก็ต้องมีความยุ่งยากในตอนที่เข้าประเทศอยู่นะครับ
สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม1รายเป็นหญิงไทยอายุ 43 ปีเดินทางกลับมาจากรัสเซียและอยู่ในสถานกักกันของรัฐที่จังหวัดชลบุรีจนถึงตอนนี้มีคนไทยที่เดินทางกลับจากรัสเซียและพบว่าป่วยเป็นโควิด -19 ทั้งหมด 5 รายแล้ว ส่วนยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 3,082 รายแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ 2,444 รายและเป็นผู้ป่วยที่กลับมาจากต่างประเทศและอยู่ในพื้นที่ควบคุมของรัฐ 145 ราย ส่วนที่ยังรักษาตัวในโรงพยาบาลมี 60 รายเสียชีวิต 57 รายครับ ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมมีคลิปที่โด่งดังในโลกออนไลน์อ้างว่าเป็นตำรวจที่เรียกรับเงินเพื่อแลกกับการไม่ตรวจปัสสาวะเรียกไป 40,000 กว่าบาทและไปจบที่ 33,000 บาทล่าสุดโดนเด้งแล้ว 8 นายนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ผมเยินอะหยุด Live ก่อน นวดผมไม่นาน ใหม่ ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่ม ซึมเร็ว ล้างเร็ว ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มใหม่
สวย เร็ว มาก พิเศษเพียง 29 บาท วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2563
ทุกเวลา
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นคลิปที่มีการแชร์กันแล้วก็เรียกเสียงฮือฮาอย่างมากในโลกออนไลน์หลังจากที่มีคลิปหนึ่งที่ระบุว่าเป็นตำรวจเรียกเงินค่าละเว้นการตรวจปัสสาวะโดยเรียกเงินสูงถึง 40,000 บาทและสุดท้ายไปจบที่ 33,000 บาทล่าสุดมีคำสั่งเด้งแล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้ง 8 นายแล้วครับ จากกรณี Facebook เกรียงไกรไทยอ่อนโพสต์คลิปวิดีโอชื่อว่านายแน่มากเป็นภาพเสียงการเจรจาต่อรองในห้องหนึ่งที่ระบุว่าเป็นสภ.หนองจอกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับจะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่คาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังต่อรองกับหญิงรายหนึ่งเรียกเงินค่าละเว้นไม่ต้องตรวจค่าปัสสาวะจาก 40,000 บาทสุดท้ายไปจบกันที่ 33,000 บาทไปดูคลิปกันบางช่วงบางตอนครับ
35,000ครับ
20,000ได้ไหมคะแล้วหนูจะได้โทรไป
33,000พอจบอ่ะ
หนูขอ30,000นะคะเพราะว่า
อีก 3,000เท่านั้นเอง
อีก3,000หนูก็ต้องหาอีกเยอะค่ะ
มันหาก็ต้องหาแหละทำไงได้ล่ะ
ค่ะแต่ว่าหนูขอสักสามนะคะ
33,000
หนูต้อง
33,000ได้แค่นั้น
หนูหาได้ตอนนี้ได้แค่20,000ก็อีก10,000หนูต้องหา
ก็แค่อีก 13,000เท่านั้นเอง
หนูขอสามถ้วนได้ไหมคะถ้าหนู
นี่บอก4ลดมาให้อีกแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
ยังจะ
แต่หนูขอเถอะนะคะหนูก็ไม่มี
ไม่ต้องหรอกครับไม่ได้ ได้แค่นั้นนะบอกก่อนนี่เอาแค่นี้เองจบแค่นี้เองนะสะดวกสบายเราด้วยจบสบายออกไปเลยไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นเลยมันสะดวกสบายเราทุกอย่าง
หนูขอเหมือนพี่เขา20,000คนนี้10,000เพราะน้องคนนี้หนูมั่นใจหนูให้เขากินยาค่ะแล้วก็หนูขอสามนะคะ
บอก 33,000อีก 3,000 เอง
หนู ตอนนี้หนูหาหนูโทรไปเมื่อกี้ได้สองค่ะแต่ว่าหนูจะหาอีกหมื่น
ก็เข้าใจรู้แล้วนั่นแหละ มันได้แค่นั้นแหละ
นี่แหละครับเรียกรับกันแบบนี้กลายเป็นคลิปดังเลยแหละครับคลิปนี้มีคอมเมนต์มากกว่า 3,000 คอมเมนต์แล้วก็มีการแชร์ไปอีกจำนวนมากล่าสุดนะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจเผยว่าได้รับรายงานจากพลตำรวจตรีเทียนชัยคามปโสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีแล้วว่าได้มีคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้ง8นายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีโดยให้ขาดจากตำแหน่งหน้าที่ต้นสังกัดจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
กลับบ้านอาทิตย์หน้า
พันตำรวจเอกกฤษณะบอกอีกว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบ.ตร.กำชับให้การสืบสวนข้อเท็จจริงต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสให้ความยุติธรรมและก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายยืนยันชัดเจนไม่เอาตำรวจนอกรีดไว้หากทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา โดยให้พิจารณาลงโทษทั้งทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด
หนู แล้วหนูจะได้
พร้อมกำชับให้นายตำรวจที่กำกับดูแลเรื่องนี้อย่าให้เกิดความบกพร่อง
หนูขอ 30,000 นะคะ
และรายงานผลให้ทราบโดยเร็วประกอบกับให้ผู้บังคับบัญชาทุกภาคส่วนเข้มงวดกวดขันความประพฤติวินัยเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัด
อีก3,000 หนูก็ต้องหาอีก แต่ว่า ขอสักสาม
อย่าให้เกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นอีกเป็นอันขาดครับ
หนูต้อง
33,000ได้แค่นั้น
มาดูที่อีกเรื่องหนึ่งต้องเตือนภัยกันอีกรอบนะครับสำหรับมิจฉาชีพที่แฮ็ก Facebook แล้วก็ไปหลอกให้คนที่ใกล้ชิดของคุณโอนเงินไปให้เขาล่าสุดที่โดนไปเป็นแม่ค้าข้าวแตนในจังหวัดลำปาง เสียเงินไป 12,000 บาทนะครับแล้วก็บอกว่าเสียใจมากเพราะว่าเงินก้อนนี้ 12,000 บาทเนี่ย 5,000 บาทเป็นเงินเยียวยาตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปต่อยอดกิจการในช่วงที่เจอกับปัญหาโควิด -19 ครับ นางนงนุชอายุ 55 ปีเจ้าของข้าวแตนนะฮะเป็นร้านข้าวแตนแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อเวลาประมาณ 5 ทุ่มของคืนวันที่ 30 พฤษภาคมได้รับข้อความจากเพื่อนใน Facebook ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านแล้วก็สนิทกันเพื่อนชื่อว่านงรักโอกาเบะทักข้อความมาครับบอกว่ามีเงินในบัญชีสัก 6,000 บาทไหมตนก็เลยตอบไปบอกว่ามี ประกอบกับคุณนงรัตน์เนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนนะเดินทางไปต่างจังหวัดช่วงนั้นพอดีก็เลยคิดว่าอาจจะต้องการใช้เงินจึงโอนเงินไปให้ 6,000 บาทแล้วก็คิดว่าจะได้เงินคืนเช้าวันรุ่งขึ้น ปรากฏว่า Facebook นงรักส่งข้อความมาขอยืมเงินอีกขอเพิ่มอีก 6,000 บาทตนก็โอนไปให้อีก1ครั้งรวมทั้งหมดเป็น 12,000 บาท หลังจากนั้นตนพยายามโทรไปทางแมสเซจโทรไปหาเพื่อนคุณนงรัตน์แต่ว่าปลายทางไม่รับสายพิมพ์ข้อความกลับมาบอกว่าไม่สะดวกจะรับ แต่ก็ยังพิมพ์มาขอเงินเพิ่มอีกนะครับ พอตนเปิด Facebook เท่านั้นแหละก็ไปเห็นลูกสาวของนงรักโพสต์ข้อความว่า Facebook ของแม่โดนแฮ็กถ้าเกิดมีข้อความขอยืมเงินอย่าโอนให้เป็นอันขาด คุณนงนุชก็เลยรู้เลยฮะว่าถูกหลอกแน่แล้วเสียใจมากโดยเฉพาะเงินที่โอนไปให้เพื่อนเป็นเงินเยียวยาจากรัฐบาลที่เพิ่งได้รับมาหวังว่าจะเอาไปใช้จ่ายต่อยอดในกิจการขายข้าวแตนตอนนี้แจ้งความไว้ที่สภ.เกาะคาแล้วครับ
มารู้ตอนที่ว่าโอนไปให้หมดแล้วแล้วเราก็มาเปิดเฟซดู
ครับ
โทรหาเพื่อนก่อนเพื่อนบอกว่า โดนหลอกแล้วมั้งเนี่ย
อืม
เราก็ตกใจเลยเราก็เปิดเฟซดูก็ไปเห็นเฟซลูกสาวแก เพิ่งโพสต์บอกว่าคนชื่อนี้อยู่นี้นามสกุลนี้อย่าโอนนะ
ว่า
เป็นเฟซโดนแฮ็ก
อ๋อ อ๋อ
เราโอนไปแล้วอ่ะ
ของพี่รวมทั้งหมดได้12,000
12,000เงินเนี่ยที่อยู่ในบัญชีเนี่ยเงินเพิ่งก็ได้จากรัฐบาลไม่กี่วัน
อืม
ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล
ที่ว่า
เราก็เอาเงินส่วนนี้แหละช่วย
5,000นั้นใช่ไหมฮะ อ๋อ
กลัวว่าพี่น้องรักจะ เกิดอุบัติเหตุหรือว่า
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
ด้านคุณนงรักเจ้าของ Facebook ที่ถูกแฮ็กที่ถูกสวมรอยเนี่ยนะครับเผยว่ามีเพื่อนถูกหลอกโอนเงินทั้งหมดเนี่ย4คนรวมยอดประมาณ 30,000 บาทไปแจ้งความแล้วและตำรวจตรวจข้อมูลบัญชีปลายทางพบว่าเป็นคนจังหวัดพัทลุงตอนนี้อยู่ระหว่างอายัดเลขบัญชีและตรวจสอบเพิ่มเติมครับ ต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องดังหลายคนรอดูภาพวาดของแม่สีตางส้มหยุดที่ฝาผนังโบสถ์แห่งหนึ่งล่าสุดดูเหมือนว่าอาจจะต้องยุติไปเพราะว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาลงพื้นที่ไปตรวจสอบและขอให้ ด้านนายธรรมนันท์ขอให้ศิลปินเนี่ยแก้รูปของสีตางจากรูปที่ชี้ส้มให้หยุดเปลี่ยนเป็นภาพสีตางนั่งกราบไหว้พระพุทธเจ้าแทนโดยให้เหตุผลว่าภาพของพระพุทธเจ้าไม่น่ามีภาพหรือว่าสิ่งแปลกปลอมมาแฝงภาพของสีตางชี้ส้มนั้นถือว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งจึงขอให้แก้จากสีตางชี้ส้มหยุดเป็นสีตางไหว้พระพุทธเจ้าแทนไปฟังเสียงครับ
ทั้งเทวดามนุษย์และก็เจ้าเมืองต่างๆนะครับ ต้องการมาเฝ้าพระเจ้าอย่างมากเลยนะครับ ดังนั้นแล้วมีลูกคนหนึ่งซึ่งไม่ได้ใส่ใจในการเสด็จของพระเจ้าอย่างเงี้ย มันจะผิดหลักการไหมจะควรไหมนะครับประมาณ
ด้านนายจรัญพัฒน์ศิลปินผู้วาดภาพก็ยอมรับและบอกว่าจะแก้ภาพตามที่สำนักงานพระพุทธศาสนาขอมาโดยจะให้แล้วเสร็จภายในเร็ววันนี้ครับ ต่อกันที่เรื่องการเมืองหน่อยนะครับคอการเมืองต้องจับตากันให้ดีนะครับเพราะว่าทางคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐมีการลาออกไปถึง 18 คน ซึ่งคงต้องจับตาว่าการเปลี่ยนแปลงของพรรคพลังประชารัฐหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร แล้วนายอุตตมะ สาวนายนจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคแล้วมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเข้ามานั่งเป็นหัวหน้าพรรคแทนหรือไม่ครับ นายไพบูลย์ นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแถลงข่าวการลาออกของคณะกรรมการบริหารพรรค 18 คน โดยมีผลตั้งแต่วันนี้ส่งผลให้กรรมการบริหารพรรคทั้งคณะนะครับรวมถึงหัวหน้าพรรคและก็เลขาธิการพรรคต้องพ้นจากตำแหน่ง และต้องเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ภายใน 45 วัน ส่วนเหตุผลการลาออกนั้นคุณไพบูลย์บอกว่าเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละคนไม่ได้มีนัยยะสำคัญใดๆพร้อมปฏิเสธไม่รู้ว่าใครจะมาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคเพราะว่ายังไม่ถึงขั้นตอนนั้นต้องรอการประชุมใหญ่ของพรรคก่อน ยืนยันว่าการดำเนินงานและก็การดำเนินการในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพรรคพลังประชารัฐ ส่วนจะมีชื่อของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณในฐานะประธานยุทธศาสตร์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่คุณไพบูลย์เผยว่าพลเอกประวิตรเป็นเสาหลักของพรรคแต่การจะเลือกหัวหน้าพรรคก็เป็นเรื่องของที่ประชุมใหญ่ ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงการลาออกของกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐว่าเป็นเรื่องของพรรคการเมืองขออย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องเพราะว่าตนไม่ใช่สมาชิกของพรรค ส่วนหลังจากที่คณะกรรมการบริหารพรรคไม่มีตำแหน่งในพรรคมันจะส่งผลต่อตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่นั้นพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นเรื่องของตนจะเป็นผู้พิจารณาเอง แต่ยังไม่ทราบว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะครับเพราะยังไม่ถึงเวลาที่จะคิดเรื่องนี้เนื่องจากตอนนี้มีประชาชนที่เดือดร้อนอยู่จำนวนมากครับ ต่อกันที่สหรัฐกันบ้างนะครับคุณผู้ชมการประท้วงใหญ่ที่มีต้นตอมาจากการเสียชีวิตของชายผิวสีที่ถูกตำรวจผิวขาวจับกลุ่มในรัฐมินนิโซตาของสหรัฐตรงนี้ลุกลามหนักกลายเป็นทั่วประเทศสหรัฐแล้วก็ไปอย่างต่างประเทศแล้วมีรายงานว่าจนถึงตอนนี้นะครับมีการจับกลุ่มผู้ประท้วงไปแล้วกว่า 4,000 คนครับ สถานการณ์การประท้วงในรัฐมินนิโซตาของสหรัฐล่าสุดตำรวจสหรัฐคุมตัวชายคนขับรถบรรทุกที่ขับรถพุ่งชนใส่กลุ่มผู้ประท้วงบริเวณทางหลวงแล้วนะครับโดยคนที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ แต่หลังจากชายที่ขับรถบรรทุกคันนี้นะครับลงจากรถก็ถูกกลุ่มผู้ประท้วงรุมทำร้ายแบบนี้ครับ การประท้วงครั้งนี้นะครับลุกลามไปหลายเมืองใหญ่ทั่วสหรัฐและมีรายงานว่า 40 เมืองทั่วประเทศประกาศใช้เคอร์ฟิวโดยมีบางเมืองประกาศยืดเวลาการบังคับใช้ออกไปทั้งสัปดาห์ ขณะที่เขตเคาน์ตี้คิงส์ในรัฐซีแอตเทิลก็ประกาศภาวะฉุกเฉิน หลายพื้นที่การประท้วงลุกลามจนตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตากระสุนยางในการสลายการชุมนุมมีการเผาทำลายทรัพย์สินเกิดการปล้นและจลาจลหนัก มีรายงานว่าตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคมหรือว่า 1 วันหลังการเสียชีวิตของจอร์จ ฟลอยด์ชายผิวสีที่ถูกตำรวจในรัฐมินนิโซตาจับ ขณะที่เขานั้นไร้อาวุธตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มีผู้ที่ถูกจับกุมแล้วมากถึง 4,000 รายทั่วประเทศ ขณะที่ศาลเลื่อนนัดนายเดริกโชวินอดีตตำรวจที่ทำให้นายฟลอยด์เสียชีวิตจากวันนี้ออกไปเป็นวันที่ 8 มิถุนายนถึงแม้ว่าหลายพื้นที่จะมีความรุนแรงนะครับก็มีภาพแล้วก็มีรายงานว่าตำรวจในย่านควีนส์ของนครนิวยอร์กคุกเข่าเพื่อแสดงตนว่าอยู่ข้างผู้ประท้วงซึ่งจากวิดีโอจะเห็นว่ามีตำรวจอย่างน้อย 3 รายที่คุกเข่าและก้มหัวระหว่างที่มีการอ่านรายชื่อของชาวผิวสีที่เสียชีวิตจากตำรวจซึ่งผู้ประท้วงก็โห่ร้องแสดงความดีใจนะครับจากนั้นตำรวจกับผู้ประท้วงก็มีการจับมือมีการกอดกัน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าตำรวจในเขตเคาน์ตี้ไมอามี่แดดตำรวจก็คุกเข่าแล้วก็แสดงตนว่าอยู่เข้าข้างผู้ประท้วงเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังประจำวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะครับกลับมาเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ 5:30 น.วันนี้ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ